คือตอนนี้สภาพหน้าสดมากเพราะว่า <laughs> อยากจะมาบอกความรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันแรกที่ เราเป็นประจำเดือนหลังจากที่เราทดลองกินยาสตรีนะคะ คือแบบ ตอนที่เริ่มอ่ะเราปวดท้องแบบปวดท้องมากปวดท้องมากอยู่ประมาณชั่วโมงกับชั่วโมงครึ่ง แต่ตอนนี้รู้สึกแบบ มันสบายท้องขึ้นมันไม่เหมือนแต่ก่อนที่แบบ ถึงจะผ่านไปแล้ว แบบถ้าเป็นประจำเดือนตอนเช้าใช่ไหมผ่านไปแล้วก็ยังแบบนองๆอยู่อย่างเงี้ย คือเราก็เลยแบบ มาถ่ายสภาพที่มันเรียล จริงๆแล้วไปดูคลิปเต็มกันนะคะว่ามันเป็นยังไง สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ Oily ชนีไทยนะคะ วันนี้ออยจะมา พูดถึงบทสรุปในการที่เรากินยาสตรีนะคะแล้วคือคลิปก่อนหน้านี้ออยทำคลิปรีวิว กินยาสตรีนะคะนั่นก็คือของวีกิ๊ฟ ของวีกิ๊ฟนั่นเองนะคะ แล้วหลังจากที่ออยทดสอบ ทานยาสตรี วีกิ๊ฟไปนะคะ ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์กว่าๆนะคะเกือบเกือบเกือบจะสามอาทิตย์เนาะอืม ผลที่ได้มา เป็นยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ออยได้พูดถึงว่าทำไมผู้หญิงควรจะรับประทานยาสตรีนะคะคือออยจะพูดให้ฟังคร่าวๆก่อนเนาะก็คือยาสตรีเหมาะสำหรับผู้หญิงที่ประจำเดือนมาไม่ปกตินะคะผู้หญิงที่มีอาการตกขาวนะคะแล้วก็ช่องคลอดไม่สะอาดช่องคลอดมีกลิ่นนะคะมีกลิ่นเหม็นมีอาการตกขาวแล้วก็ถ้าใครไม่มีอาการนี้เราก็สามารถทานยาสตรีนะคะเป็นยาบำรุงร่างกายช่วยฟอกโลหิตช่วยบำรุงร่างกายระบบภายในขับน้ำขับน้ำคาวปลาของคุณแม่ที่หลังคลอดนะคะ แล้วก่อนหน้านี้ออยเคยพูดว่ายาสตรีมันช่วยรักษาอาการตกขาวได้ใช่ไหม แล้วในเจ้าคุณสมบัติของที่เขาเขียนไว้ข้างกล่องตรงนี้เนาะ อืม ข้างขวดไม่ใช่ข้างกล่องลูกข้างก่อนว่าแก้มุด มุตตกิจฤดูขาวมุตตกิจฤดูขาวคืออาการตกขาวนั่นเองนะคะซึ่งออยออยจะพูดเลยว่าออย คือมีอาการตกขาว แบบไม่รุนแรง นะคะผลที่ออยทานมาคืออาการของออยคือมีอาการตกขาวไม่รุนแรงไม่รุนแรงคืออะไรไม่รุนแรงนั่นก็คือออยจะมีอาการตกขาวก็ต่อเมื่อออยกินพวก เอ่ออาหารที่เป็นอาหารแสลงพวกอาหารพวก ส้มตำปูปลาร้ากินของหมักดองนะคะกินแหนมกินไส้กรอกนะคะอาหารประเภทหมักดองออยจะมี อาการตกขาวนะคะซึ่งอาการตกขาวออยก็จะมีดังนี้ นี่คือภาพ ที่ออยถ่ายไว้นะคะวันไหนที่ออยกินส้มตำออยก็จะถ่ายไว้นี่นี่คือเป็นร่องรอยแล้ววันไหนที่ออยกินไส้กรอก หรือเป็นอาหารที่เป็นหน่อไม้ดองนี่นะคะ ปลาร้า น้ำพริกปลาร้าแจ่วบองนี่นะคะ ออยก็จะได้เจ้าสิ่งนี้มาติดมาที่กางเกงในได้ ได้เจ้าสิ่งนี้มา แถมมาที่กางเกงในนะคะ แต่ว่าผลที่ได้ออกมาผลที่ได้ออกมาคือออยลองพิสูจน์กลิ่นคือ คือของตัวเองอะไม่เป็นไรหรอกออยก็เลยลองพิสูจน์กลิ่น กลิ่นมัน ไม่ได้แย่ กลิ่นมันดีมากกลิ่นมันดี มากคือ เป็นกลิ่นที่สูตรครั้งที่สองสูตรครั้งที่สาม ก็ไม่รู้สึกขยะแขยงคือมันออกจากกลิ่นสมุนไพรสมุนไพรนิดนึงนะคะแล้วก็ไม่มีอาการคัน แล้วก็ไม่มีอาการคันใดๆเลยนะคะมีแค่อาการตกขาวแล้วก็พอเราอะสูดกลิ่นมันก็ไม่ได้มีกลิ่นที่แบบคือทุกคนคือทุกคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับช่องคลอดอะทุกคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับตกขาวอะเวลาตกขาวมากลิ่นมันจะไม่พิศวงใช่ไหมกลิ่นมันจะไม่ดีเลยบอกเลยว่ากลิ่นจะไม่ดีแต่ตอนที่ออยรับประทานยาสตรีอยู่นะคะวีกิฟนะคะคือกลิ่นค่อนข้างที่จะไปทางสมุนไพรไปทางกลิ่นยาหอมด้วยซ้ำแล้วก็ เจ้าเอ่อฉันจะพูดอีกแล้ว แล้วก็ ตกขาวที่ติดกับกางเกงในออยอะคือมันไม่ได้ทำให้เราคันเลยอะมันไม่ได้ทำให้เราคันเลยอะคือแบบเฮ้ย คือแบบเออมันรู้สึกดีเรากลับมากินแล้วมันก็ช่วยรักษาอาการตกขาวได้ดีอยู่ เพราะว่าทุกครั้งที่ออยรับประทานของอีพวกนี้นะพวกปลาร้าพวกอะไรนะออยจะชอบรับประทานสับปะรด แต่คราวนี้ออยอยากบำรุงร่างกายออยนิดนึงก็คือแบบเราก็เลยกลับมากินยาสมุนไพรนะคะก็คือยาสตรีมันก็เลยทำให้อาการตกขาวเรามันช่วยในอาการตกขาวของเราได้จริงๆนะ แล้วอันนึงที่ เรารู้สึกอะคือในสรรพคุณของยาสตรีนะคะเขาจะช่วยปรับอารมณ์ปรับฮอร์โมนผู้หญิงไม่ให้สวิงไม่ให้อารมณ์หงุดหงิดไม่ให้อารมณ์เสียก่อนมีประจำเดือนซึ่งมันช่วยได้มากคือแบบ คือเรามีเรื่องปวดหัวไม่สบายใจอะเรามีเรื่องปวดเรามีเรื่องปวดหัวไม่สบายใจแล้วแบบเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องส่วนตัวนี่แหละ แต่เราแบบสามารถตัดมันขาดได้เร็วมากคือแบบเฮ้ยก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวชีวิตมันก็ผ่านไปเฮ้ยก็ช่างมันเถอะเขาว่าเราเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเฮ้ยก็ช่างมันเถอะอะไรที่ไม่เข้าข้าง เราอะเราก็ปล่อยมันไปไงซึ่งแบบเฮ้ยมัน มันผิดนิสัยที่แต่ก่อนอะ ก่อนจะเป็นประจำเดือนเราจะฟาดงวงฟาดงาซึ่งผู้ชายจะรู้ดีมากว่าก่อนเป็นประจำเดือนหนึ่งอาทิตย์เราจะฟาดงวงฟาดงาอารมณ์หงุดหงิดคือเราจะทะเลาะกันเรื่องเนี้ยก่อนมีประจำเดือนอะบ่อยมากแล้วก็ อ่าอีกอันนึงคือ มันไม่ใช่อีกอันนึงนะอีกข้อดีอีกอันนึงคือ ออยไม่รู้สึกด้วยซ้ำว่าออยจะเป็นประจำเดือนคือก่อนที่ก่อนออยจะมีประจำเดือนออยจะมีอาการครั่นเนื้อครั่นตัวปวดเมื่อยทำอะไรก็เมื่อยเมื่อยง่ายมากแล้วก็จะเจ็บหน้าอก ซึ่งออยนับว่า เดือนที่แล้วออยเป็นประจำเดือนวันที่สามซึ่งออยก็รออยู่ว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ประจำเดือนฉันจะมาทำไมฉันไม่มีอาการเหล่านั้นทำไมฉันไม่มีอาการ เหนื่อยหงุดหงิดหรือว่าปวดหน้าอกคันหน้าอกไม่มี คือออยมารู้ ออยมารู้วันที่ออยจะเป็นประจำเดือนคือวันอังคารวันอังคารนี่คือวันแรกที่ออยมีประจำเดือนแล้วออยไปอาบน้ำก่อนจะไปทำงานแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยทำไมฉันรู้สึกแบบ ช่องคลอดฉันแปลกๆทำไมฉันรู้สึกเหมือนฉันจะเป็นเมนนะแล้วคราวนี้ไปอาบน้ำไปฉี่เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อยในที่นี้คือเวลาฉี่อ่ะมันมีลิ่มเลือดผสมกับฉี่ออกมา ซึ่งนั่นก็ทำให้เรารู้เลยว่าอ๋อฉันเป็นประจำเดือนแล้วฉันเป็นประจำเดือนแล้วใช่ไหมนี่อาการของคนมีประจำเดือนใช่ไหมซึ่งมันช่วยปรับอารมณ์เรา มันช่วยปรับสมดุลในร่างกายเราถ้าจนว่าฉันไม่รู้ว่าฉันจะเป็นประจำเดือนวันนี้ทุกคน แต่ในเรื่องของการปวดท้องปกติวันแรกของการมีประจำเดือนออยจะปวดท้องคือแบบปวดท้องหนักมากคือต้องนอนพักประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงอะแล้วก็จะปวดท้องอยู่อย่างเงี้ยประมาณสามชั่วโมงนะคะ คือปวดท้องหนักๆอะสามชั่วโมงแล้วก็ระหว่างวันอะเวลาเดินไปไหนก็จะประคองท้องเหมือนแบบ ก็จะมีพี่ก็จะทักว่าเธอจะประคองท้องทำไมแต่เรารู้สึกว่าเหมือนท้องมัน เราต้องประคองท้องอะถ้าเราเดินไม่ประคองท้องเราจะปวดท้องมากเราเดินประคองท้องเหมือนคนท้องอะเออแต่หลังจากที่ เรารับประทาน ยาสตรีนะคะเรารู้สึกว่าเราปวดท้องแค่ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ เราไม่รู้สึกสบายจริงๆปวดท้องจริงๆแค่ชั่วโมงหนึ่งถามว่าปวดมากไหมก็มากแต่ไม่มากเท่าแต่ก่อนแต่ก่อนคือยังไม่กินอ่ะคือปวดมากแต่พอรับประทานแล้วอ่ะคือปวดเหมือนกันแต่ปวดไม่มากแล้วก็จำได้ว่านอนนอนพักอยู่ประมาณสี่สิบนาทีนอนพักอยู่ประมาณสี่สิบนาทีแล้วหลังจากนั้นก็ลุกขึ้นมาทำงานปกติแล้วแบบเฮ้ยทำไมเราสบายท้องอ่ะคือไม่รู้สึกว่าหงุดหงิดกับท้องมากเกินไปรู้สึกว่าแบบแล้วก็เดินเร็วปกติอ่ะเป็นประจำเดือนวันแรกอ่ะ วันแรกอ่ะออยจะเดินเร็วไม่ค่อยได้แล้วก็จะประคองท้องแต่เนี่ยเดินเหินแบบสะดวกแล้วก็ไม่ได้แบบปวดให้เรารำคาญให้เราหงุดหงิดนะ ซึ่งมันทำให้ออยว่าเฮ้ยหลังจากที่เรากินยาสตรีนะคืออาการของผู้หญิงมันดีขึ้นจริงๆเพราะอาการมีประจำเดือนก่อนมีประจำเดือนอาการตกขาวของเรามันดีขึ้นจริงๆ โอเค ออยมาสรุปให้เลยว่า ยาสตรีเอ๊ะทำไมฉันไม่หยิบโชว์ โอเค ออยสรุปให้เลยว่ายาสตรี ช่วยรักษาอาการตกขาวจริงๆยาสตรีช่วยลดอาการตกขาวแล้วช่วยในเรื่องกลิ่นของอาการตกขาว จริงๆ แต่ อย่าพึ่งนะคืออาการตกขาวเบื้องต้นนะถ้าใครเป็นอาการตกขาวที่แบบ มันมีกลิ่นแล้วก็คันอะกินยาสตรีอย่างเดียวไม่ได้นะมันต้องใช้ยาสอดรักษาด้วยยาสตรีไม่ได้รักษาอาการตกขาว ให้หายไปซะทีเดียวแต่มันคือหนึ่งในตัวยาที่ช่วยบรรเทาอาการตกขาว ถ้าใครอยากหาหายจากอาการตกขาวมันมีอะไรหลายๆอย่างมากที่เป็นองค์ประกอบที่เป็นการรักษาช่วย ให้อาการตกขาวนั้นหายไปนะคะหนึ่งในนั้นก็คือ การสอดยาหรือว่าการถ่ายยานั่นเอง ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะส่วนวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ